ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายผู้ที่อยู่ในป่าก็ดี อยู่โคลนต้นไม้ก็ดี อยู่ในเรือนที่ว่างเปล่าก็ดี เธอจงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวจักไม่พึงบังเกิดแก่เธอทั้งหลาย ถ้าเธอทั้งหลายไม่ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชนทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้นำออกจากทุกข์ ถ้าเธอไม่ระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ดีแล้วทีนั้น เธอจงระลึกถึงพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ความหวาดกลัวก็ดี ความสะดุ้งก็ดี ความขนพลองสยองเกล้าก็ดี จักไม่พึงมีเลย สาธุ เจริญพร ญาติโยมก็เช่นกันนะ ถ้าหากว่ากลัว กำลังกลัวหรือกำลังจะมีอันตราย ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเลย เดี๋ยวจะหายเป็นปลิดทิ้งเลย สาธุ